สำหรับในส่วนของการใช้งานรูปภาพนะครับ เราจะไม่ใช้วิธีการลากรูปภาพเข้ามาใส่ใน Canvas หรือว่าในเฟรมแบบนี้นะครับ วิธีการที่เราจะใช้นะครับ เราจะต้องสร้าง Object ขึ้นมารองรับกับรูปภาพนั้นๆก่อนนะครับ ซึ่ง Object ก็ได้แก่พวกที่เป็น Shape Tool ต่างๆนะครับ ได้แก่สี่เหลี่ยม วงกลม รูปหลายเหลี่ยม หรือว่ารูปดาวนะครับ ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสร้างเฟรมขึ้นมา 1 ตัวนะครับ แล้วก็สร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เราจะใส่รูปภาพเข้าไปในสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ให้เราคลิกที่ Object หรือว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ในส่วนของ Property ขวามือนะครับ ช่อง Fill นะครับ เราคลิกที่ Color Picker นะครับ หรือว่าช่องของสีนะครับ ที่ drop down ด้านบนของ Solid นะครับ เราเลือกเป็น Image นะครับ แล้วก็เลือกที่ Choose Image นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการนะครับ คลิก Open นะครับ รูปภาพก็จะถูกใส่ลงไปในตัวสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เราสร้างนะครับ ซึ่งลักษณะการใส่รูปภาพจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 แบบนะครับ ก็คือ Fill Fit Crop แล้วก็ Tile นะครับผม ซึ่งเราสังเกตได้ว่ารูปภาพต้นฉบับของเราเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแนวตั้งนะครับ ดังนั้นนะครับสำหรับรูปตัว Object ที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสของเรานะครับ มันจะต้องตัดส่วนที่ไม่ได้ทำการแสดงผลทิ้งออกไปนะครับ ดังนั้นรูปภาพที่มาแสดงอยู่ในสี่เหลี่ยมจัตุรัสตัวนี้เนี่ย มันก็จะไม่ได้ครบกับตัวรูปภาพต้นฉบับนะครับ ต่อมานะครับผมในส่วนของฟิตนะครับฟิตเนี่ยก็จะแสดงรูปต้นฉบับจนครบนะครับผมแต่ว่าพื้นที่ในการแสดงผลเนี่ยมันก็จะไม่เต็มตัว Object สี่เหลี่ยมของเรานะครับ เราคลิกที่ตัวสี่เหลี่ยมนะครับ ผมจะใส่ stroke เข้าไปนะครับผม ก็จะสังเกตว่าทางด้านซ้ายและขวาเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ที่ว่างอยู่นะครับ ตัวต่อมานะครับผมก็คือ crop นะครับ ซึ่ง crop เนี่ยก็คือการแสดงผลเฉพาะจุดที่เราต้องการนะครับ แต่วิธีการที่จะเลือก crop ได้นะครับ ผมจะต้องกลับไปที่ fill ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกกลับมาเป็น crop นะครับ เพื่อที่เราจะได้เห็นพื้นที่ที่อยู่นอกเหนือจากตัวสี่เหลี่ยมจัตุรัสของเรานะครับ มันก็จะเป็นตัวรูปภาพที่จางๆนะครับ เราสามารถที่จะทำการขยายนะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนไปยังจุดที่เราต้องการที่จะให้มันแสดงผลนะครับ สมมติว่าผมต้องการให้มันแสดงที่ส่วนด้านบนนะครับ เราก็ทำการขยาย กดชิปไปด้วยนะครับผมเพื่อที่จะทำให้เรโชมันไม่เพี้ยนนะครับ กด Enter นะครับ เราก็จะได้ในส่วนที่เราต้องการแล้วครับผม อันนี้ก็คือส่วนของ crop นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือตัว tile นะครับผม ซึ่ง tile ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับการปูกระเบื้องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ กลับไปที่ fill ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกที่ tile อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ย่อรูปภาพ ซึ่งถ้ารูปภาพเนี่ยมันอยู่ใน ตัวบริเวณ Object ของเราแล้วนะครับผม คือรูปภาพต้นฉบับเนี่ยมันเล็กกว่าตัว สี่เหลี่ยม Object ของเราเนี่ย มันก็จะทำการ แสดงรูปซ้ำๆเหมือนกับเราปูกระเบื้องนะครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของ tile นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ fill อีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้ด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการปรับแต่ง รูปภาพนะครับผม โดยที่เราจะ ไม่ต้องไปใช้พวกโปรแกรม Photo Editor นะครับ เราสามารถที่จะปรับแต่งได้ จากในบริเวณนี้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเข้มความจางนะครับ ความเข้มของสีเงานะครับผมไฮไลท์ต่างๆ เราสามารถที่จะปรับได้จากตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ การปรับแต่งตัว รีทัชภาพนะครับผม นอกจากนี้นะครับ วิธีการใส่รูปภาพนะครับ ผมจะสร้าง วงกลมขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะลากรูปภาพนะครับ เข้ามาที่ช่อง fill นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมี สี่เหลี่ยมสีน้ำเงินขึ้นมาครับผมแล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ เราก็จะได้รูปภาพใส่เข้าไปใน object ของเราแล้วนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการใส่รูปภาพอีกวิธีหนึ่งนะครับ